สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ ตำบลบางคูอำเภอท่าวุ้ง จังหวัดลพบุรีนะ ตรงนี้เป็นวัดร้างที่เคยมาแล้วแหละนะชื่อว่าวัดใหญ่ แต่มาดูความเปลี่ยนแปลงว่าเป็นยังไงบ้าง คือศาลาตรงนี้ยังมีเหมือนเดิมนะ มีองค์พระพุทธรูปที่บูรณะขึ้นมาใหม่โดยชาวบ้าน แต่ตรงนี้ครับ แต่เดิมนั้นคือเป็นป่ารก ตอนนี้คือแบบเนี่ยถางเตียนหมดเลย แล้วจะมีโคกของโบราณสถานตรงนี้สูงขึ้นไป ตรงนี้นะ จะมีเป็นซากอิฐเก่าอยู่ด้วยนะ ซึ่งแต่เดิมที่ผมเคยมาเนี่ย จะลุยเข้าป่ากัน แต่ตอนนี้คือว่าเดินเข้าไปได้สบายๆเลย เดี๋ยวพาไปชมอีกครั้งหนึ่งครับ ครับวันนี้ก็มากับนนท์เช่นเคยนะ เจ้าบ้านเจ้าบ้าน <laughs> นนท์เล่าให้ฟังหน่อยว่าตอนเด็กๆอ่ะ
อะไรพี่
เคยเจอโบราณวัตถุอะไรบ้างไหมที่สำคัญสำคัญที่นี่
โอ้เสมาเลยพี่ เป็นเสมาหินชนวนสีเทาพี่จำได้แม่นเลยตอนเด็กที่แม่นเพราะแม่ตอนเด็กๆทุบ
อืม อืม อ่ะทุบทำไม
แต่มันแตกแต่มันแตกอยู่แล้ว
อ่า
ก็คือเด็กๆอะพี่ไม่รู้หรอกก็ทุบเอามาทำขวานขวานเล็กๆกันอะช่วงนั้นรู้สึกจะเป็นเรื่อง
อ๋อ
ไอ้ขวานคว้านะขวานฟ้าหน้าดำอะ
อืม
นั่นแหละเล่นกันตอนนั้น
ก็คือตอนนั้นคือเด็กๆอยู่ไม่รู้ว่าคือโบราณวัตถุสำคัญ
ใช่ไม่รู้มันคืออะไรด้วยซ้ำ
อ๋อ แต่คือว่าพอมานึกย้อนกลับ ความทรงจำก็รู้ว่าเป็นใบเสมาหินชนวน
ใช่
อ๋อ เรามาทุบกันเล่นนะ เพราะว่าแต่ก่อนนั้นหนังจะจากวงวงเนี่ยฮิตกัน นะชอบดูกันแล้วก็มาทำเป็นขวานฟ้าหน้าดำ
ใช่พี่
อืม เข้าใจครับเข้าใจนั่นคือเด็กๆนะ
ตอนเด็กๆเราก็ไม่รู้ไงพี่ว่ามันว่ามันคืออะไร
อ๋อ ครับครับ
แต่จริงๆมันมีใบเสพไอ ที่สมบูรณ์อยู่ใบหนึ่งพี่แต่ตอนก็คือโดนรถไถไปพี่โดนรถไถแตกหมดเลยเสียดายมากเลย
อืม อืม อืมอืม
เหลือใบเดียวที่สมบูรณ์
ครับตรงนี้ก็เป็นศาลาที่ชาวบ้านเขาสร้างขึ้นมานะครอบตรงโบราณสถานเดิม แล้วก็มีการสร้างบูรณะพระพุทธรูปขึ้นมาใหม่ด้วย น่าจะมีองค์เก่าอยู่ภายในนะ น่าจะเป็นพระพุทธรูปหินทราย
หินทรายจะมีเฉพาะแค่หน้าตักพี่
ใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อที่หน้าตัดจะมีจะมี
เป็นหินทราย
พระเก่าอยู่
ใช่ครับ
นนท์เขาบอกว่าคือเขาพอจำความได้อยู่เด็กๆอ่ะก็เคยเจอพระพุทธรูปหินทรายนะเป็นส่วนบริเวณหน้าตัก ครับต่อไปเราไปดูด้านหลังนะ ตอนนี้ลงเตียนแล้วมาง่ายนะท่านที่จะเดินทางมาก็ ตั้ง Google Map มาได้เลยนะครับที่วัดใหญ่ ตำบลบางคูอำเภอท่าวุ้งจังหวัดลพบุรีนะ มาได้เลยนะครับ แลนด์มาร์คสำคัญครับตรงนี้จะเป็นต้นไม้ใหญ่นะต้นสำโรง เราจะเป็นโคกสูงขึ้นมาตรงนี้โคกสูงขึ้นมาไม่ใช่เกิดจากการถมนะเพราะว่าตรงนี้เป็น โบราณสถานเก่า เฮ้ยแต่มันสูงขึ้นไปอย่างเงี้ยเลยนะ
ใช่ครับแต่มันไม่ใช่เจดี แล้วพี่ว่ามันมีมุมเสามีมุมอะใช่พี่
มีเสาใช่ไหม
ก็เลยงงว่ามันไม่น่าจะใช่แล้วล่ะ
อ๋อ เราเริ่มเห็นอิฐเก่าตรงนี้นะครับนี่ อิฐเก่าตรงนี้ ตรงนั้นเห็นหัวมุมตรงนั้น ตรงนั้นเป็นเขามากองไว้ไหมหรือว่าเป็นเสา
อันนี้อันนี้เป็นเสาเลยพี่ที่หลงเหลือดั้งเดิมอันเนี้ยเอามากองใหม่ข้างบน
อ๋อตรงนี้เป็นเสา ตรงนี้จะเป็นอิฐเก่านะครับที่เขามากองไว้คล้ายๆเป็นเจดีย์นะเขามากองกันเองนะ คือเขาเอาอิฐเก่าเนี่ยมากองกองรวมกันไว้ ขึ้นมาสูงเลยเดี๋ยวขึ้นไปข้างบนกันครับ คล้ายๆว่าเป็น มุมหัวเสา ตรงนี้นะ ก็เลยสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นอาคารนะครับ คือตอนนี้ใบเสมานนท์บอกว่า แตกหมดแล้วไม่เห็นซากด้วยแต่ยังเหลือใบนี่เขาเรียกว่ากระเบื้องเชิงชายอยู่นะ ยังเหลืออยู่ชิ้นหนึ่งนะครับกระเบื้องเชิงชาย นี่ก็เป็นหลักฐานสำคัญอีกชิ้นหนึ่งครับ
ก็จากตรงนี้ก็จะเป็นสระน้ำเก่าแล้วพี่เนี่ย แต่ว่าปัจจุบันคือเขาถมไปหมดแล้วพี่มันแห้ง แห้งแล้วก็มีการทับถมแต่จะมี ผมจำได้ความจำตอนเด็กว่ามันมีไอ้ต้นหินมะม่วงหิมพานต์อยู่สองต้นคู่กันอยู่ แล้วก็ไอ้ตรงเนี้ยมันจะมีโบราณโคกโบราณสถานอีกจุดหนึ่งคือตรงต้นไม้ไผ่ตรงนั้น อันนั้นจะขุดเจอพวกกระเบื้องทองเหลืองเอ้ยไม่ใช่กระเบื้องทองเหลืองพวกทองเหลือง เป็นละเป็นลูกลวดลาย สมัยอยุธยาพี่เยอะมากเลย
แล้วโบราณวัตถุที่ได้มาส่วนใหญ่ตอนนี้อยู่ที่ไหนหรือว่าหายไปแล้ว
ตอนนี้ก็คือ น่าจะหายไปแล้วพี่ว่าเพราะว่าเขารวมมาไว้ที่หลวงพ่อหลวงพ่อองค์หลวงพ่อเลยพี่ ถ้าปัจจุบันนี้ก็ไม่เจอแล้วครับ